อ่าวันนี้เราจะมาเสนอการใส่ใบมีดให้ดูนะครับ โดยช่างนะครับ เอาใบมีดลงในแนว สี่สิบห้า องศานะครับ สังเกตร่องครึ่งวงกลมนะครับ เอาร่องที่สอง ลงไปนะครับ ให้ถึงร่องที่สองอ่า แล้วใช้หกเหลี่ยมที่มี อยู่ในกล่องเครื่องมือ ขันน็อต ให้ตึงมือทั้งสองด้านนะครับผม อย่าให้แน่นเกินไปนะครับ พอดีพอดีโอเคครับ ส่วนตัวตัด สี่สิบห้า อีกสองตัวนะครับ สีฟ้ากับสีเขียวก็ใส่ในลักษณะเดียวกันนะครับ ตัวตัด เก้าสิบ ใส่ในแนวดิ่งนะครับ เก้าสิบ องศาอ่าแล้วก็จะสาธิตการใส่ตัว ร่อง วี สี่สิบห้า double นะครับ ให้น้องช่างสาธิตให้ดูอีกทีนะครับ ก็คลายสกรูเหมือนเดิมนะครับผม ใส่ใบคัตเตอร์ในลักษณะเดียวกันนะครับ เกตแนวครึ่งวงกลมเหมือนเดิมนะครับ ให้ลงไปถึงครึ่งวงกลมตัว ตัวที่สอง จัดแนวปลายมีดคัตเตอร์ให้อยู่ในลักษณะ ใกล้ชิดกันนะครับ แล้วทำการขันสกรู ให้ตึงมือ เสร็จเรียบร้อยครับ จะเป็นการสาธิตการสตาร์ทการตัด สี่สิบห้า องศาก่อนนะครับ โอเคครับ จากนี้จะเป็นการสาธิตการตัดร่อง วี สี่สิบห้า double นะครับ ครับร่อง V ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ สวยงาม เรามีชุดเครื่องมือตัดกระเป๋าเจมส์บอนด์อุปกรณ์ครบชุดก็ชุดแยกย่อยห้าชิ้นหลักจัดจำหน่ายสองรูปแบบ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแผ่น PID และอุปกรณ์ต่อท่อ ชุดเครื่องมือตัดสามารถติดต่อได้ช่องทางด้านล่างนะครับ